ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นห้องครัวนะคะ ตอนนี้8:30หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะออกจากห้องครัวแล้วก็ไปทำงาน ไปทำงานจะไปทางนะคะ Good morning. ระหว่างทาง ระหว่างทางใช้การเดินนะคะไปทำงาน เราก็จะเดินไปตามทาง คนอื่นเขาก็จะเริ่มเดินไปทำงานเหมือนกันค่ะ แดดค่อนข้างแรง ก็จะมีขวดน้ำนะคะ ชมวิวระหว่างทางนะคะ ไร่ชา วันนี้รู้สึกว่าจะมีคนงานมาเก็บชาแต่เช้า อยู่ข้างบนนะคะ ข้างบนนู้น นี่มีคนงานมาเก็บชานะคะ อันนี้เป็นไร่ชาที่อยู่ในรีสอร์ท เดินไปค่ะ ชมภูเขา ชมดอกไม้ ชมป่า ชมเขา ชมดอกไม้ อย่างที่เราชอบเลย อยากมาอยู่ป่า ได้อยู่ป่าแล้ว คนงานเก็บชา เก็บยอดชา Good morning. Yeah. ชุดทำงานก็แดดแรงแล้วก็จะมีลมเราก็เลยต้องใส่เสื้อโค้ทด้วย เดินมาจากนู้น ด้านล่างเป็นสนามเทนนิสนะคะ ให้แขกมาเล่น ค่ะ มีเทนนิส มีบาสเกตบอล ตรงโน้นเป็นที่จอดเครื่องบิน ส่วนออฟฟิศที่เราจะทำงานอยู่ข้างบนนี้ค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนนี้ เดินไปก่อน เป็นเพื่อนร่วมงาน นาธาน Good morning.
எழும்பி போயிட்டு புக் எடுத்துட்டு வாங்க.
เดี๋ยวเราเอากระเป๋าเราไปเก็บในล็อกเกอร์นะคะ นี่ เก็บงานก่อน เก็บกระเป๋า ไม่ตายแล้วลืม ทำงานแล้วค่ะ